นี่คือหูฟัง สอง ตัวใหม่นะคะของ SHOKZ ที่เพิ่งออกมาสดๆ ร้อนๆเลย Open-Ear True Wireless นะคะที่หลายๆ คนเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว เพราะว่าคนที่ชอบออกกำลังกาย หรือว่าคนที่เป็นนักกีฬาเนี่ยเขาเน้นเรื่องของการใส่ควบคู่กันไปกับการเล่นกีฬาโดยที่มันไม่มีสะดุดเลยล่ะค่ะ รอบนี้ค่ะเขาออกมาทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะคะ อย่างที่แจนโชว์ให้ดูก็คือนี่ SHOKZ OpenFit Air นะคะและนี่ก็คือ SHOKZ OpenSwim Pro ค่ะ แจนอยากขอเกริ่นเล็กๆ น้อยๆแล้วกันเผื่อใครที่ยังไม่รู้จักเทคโนโลยี Direct Pitch นะคะที่ SHOKZ เนี่ยเขาใส่เข้ามาในหูฟังทั้ง สอง ตัวนี้ มันคือเทคโนโลยีที่ออกแบบมาเพื่อยิงเสียงเข้าไปในรูหูของเราแบบโดยตรงเลย เมื่อบวกกับหูฟังรูปแบบ Open Ear แล้วนะ ใครที่มีปัญหาในการใส่หูฟังแล้วเจ็บหู ใส่เข้าไปในหูแล้วรู้สึกอึดอัดหรือใส่แล้วหลุดบ่อยๆนะคะ ตัวนี้ค่ะแจนบอกเลยว่า SHOKZ เนี่ยเป็นอีกหนึ่งหูฟังที่ให้ความรู้สึกที่ไม่เหมือนกับตัวอื่นๆเลย ส่วนใครนะคะที่กำลังสงสัยว่าอ้าวหูฟังถ้าไม่ได้ใส่เข้าไปในหูเราเนี่ยคนรอบข้างจะได้ยินเสียงที่เราฟังหรือเปล่า หรือว่าเราจะได้ยินเสียงข้างนอกเนี่ยเยอะเกินไปหรือเปล่าแจนไปทดสอบมาแล้วค่ะแล้วถ้าเปิดดังสุดๆเลยนะคะ คนข้างๆเนี่ยก็อาจจะได้ยินบ้าง แต่ว่าเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ แต่ความได้ยินมากน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับเลเวลของเสียงที่คุณเปิดด้วยค่ะ เอาละค่ะ มาเจาะกันที่หูฟังแต่ละตัวกันก่อนเลยดีกว่านะคะแจนขอเริ่มที่ตัวนี้เลย SHOKZ Open Fit นะคะ Air รูปร่างหูฟังหน้าตาคุ้นเคยมากๆเพราะเขาเคยออกไปแล้วรุ่นแรกนะ ซึ่งแจนก็มีเหมือนกัน อันนี้นี่คือรุ่นแรกนะคะ แล้วก็นี่คือรุ่นที่ สอง ต้องโชว์ให้ดูเพราะต้องบอกตามตรงว่านี่คือหูฟังที่แจนชอบและแจนก็ใช้งานจริงๆในทุกๆวันนะคะ ต้องบอกว่าตัวเนี้ยตัวใหม่เนี่ยใส่สบายขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยค่ะ เพราะว่าการดีไซน์ที่มันเปลี่ยนไปค่ะ ตัวของหูฟังรอบนี้นะคะเขามีการปรับปรุงปรับเปลี่ยนตัวก้านจากเดิมที่เป็นก้านแข็งๆนะ ให้มันเป็นแบบนิ่มขึ้นนะคะทุกคน ซึ่งของเก่าเนี่ย ตรงเนี้ยมันแข็ง มันแข็งอะ แข็ง แข็งเลยนะคะ ส่วนตัวนี้นะทุกคน อันใหม่มันจะนิ่มมาก มันจะงอได้เลยเห็นปะ นี่นะคะทำให้เวลาที่ใส่เข้าไปในหูเราแล้วเนี่ย มันจะค่อนข้างแบบสบายแล้วก็ไม่เจ็บนะคะ สามารถปรับทรงเข้ากับหูของเราเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยใครใส่รุ่นเก่าแล้วรู้สึกว่าเจ็บ พอเจอรุ่นนี้เข้าไปเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าปัญหาตรงนี้ถูกแก้แล้ว แต่ว่าประสบการณ์โดยตรงที่ใช้งานมาจริงๆแบบเป็นเป็นเดือนแล้วค่ะทุกคน ก็ต้องบอกว่าใส่ไปนานๆแบบหลายๆชั่วโมงอะใส่แล้วมันรู้สึกเจ็บนะ เพราะว่าอะอย่างแจนอะนั่งใส่บนเครื่องบินใช่ไหมคะสี่ชั่วโมงครึ่งแจนใส่แบบตลอดทางเลยอะแล้วก็นอนเงี้ยมันก็มีความรู้สึกเจ็บบ้างในบางครั้งนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าทุกๆวันใส่เช่นแบบใส่ปุ๊บเดินออกไปอย่างเงี้ยไม่รู้สึกเจ็บแล้วก็รู้สึกว่าสบายหูมากๆ บางทีแอบลืมด้วยซ้ำว่าตัวเองใส่หูฟังอยู่หรือเปล่า สิ่งหนึ่งเลยที่ดีมากๆตัวนี้ก็คืออะไรรู้ไหมเพราะว่ามันเกี่ยวแล้วมันจะไม่หลุดค่ะทุกคนใส่ให้ดูใส่ก็ง่ายคล้องเข้าไปเลย อันนี้นะคะในเรื่องของเคสบ้างดีกว่าสำหรับแจนแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเคสไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปมากสักเท่าไหร่นะคะก็คืออาจจะเป็นรูปทรงของดีไซน์ที่เปลี่ยนไปกับวัสดุที่เขาใช้นะคะอันนี้นะคะมันก็จะแบบแข็งๆอ่ะอันนี้มันจะมีความแบบด้านๆขึ้นนิดนึงมันจะมีความไม่แข็งเหมือนอันเก่าอ่ะมันมันแบบมันเปลี่ยนไปในความรู้สึกเวลาเราจับนะคะรูปทรงตรงนี้ก็จะมีความโค้งมนมากกว่าตัวเก่านะคะส่วนพอร์ตในการชาร์จนะคะก็ยังเป็น Type C เหมือนกันทั้งคู่นะคะหูฟังอันนี้ตัว SHOKZ ตัวนี้นะคะถามว่ากล่องมันใหญ่ไหมก็ต้องบอกตามตรงแอบรู้สึกว่ากล่องมันใหญ่นะแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นที่เก็บหูฟังแบบนี้แล้วก็สามารถชาร์จไปได้ด้วยเลยมันก็ถือว่าโอเคในการที่จะแบบเก็บใส่กระเป๋าได้ค่ะเรื่องของสีเขามีให้ทั้งหมดสามสีด้วยกันก็คือสีขาวสีดำแล้วก็สีชมพูค่ะเชื่อว่าสายหวานๆผู้หญิงเนี่ยอาจจะชอบสีนี้เนาะ มาถึงเรื่องฟังก์ชันกันบ้างดีกว่านะคะ จะบอกว่าเป็นหูฟังสำหรับนักกีฬา แต่จริงๆแล้วนะ เขาได้มีการดีไซน์ แล้วก็การใส่ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยที่ทำให้คนทั่วๆไปอย่างพวกเรานะคะ สามารถใช้ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยได้สะดวกด้วยนะบลูทูธที่รองรับนะคะเป็นบลูทูธ ห้าจุดสอง ส่วนเทคโนโลยีที่เขาใช้เนี่ยก็เป็น direct pitch อย่างที่แจนบอกไว้ตั้งแต่ต้นนะคะ เป็นการยิงเสียงเข้าหูเราโดยตรงเลย แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะที่ต้องพูดถึงเลยคือเรื่องของการเชื่อมต่อ ส่วนตัวแจนแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะมีคำถามว่าเอ้ยถ้าไม่ได้ใช้อุปกรณ์ที่เป็นของค่ายโทรศัพท์ทำมาแบบโดยเฉพาะของมันเองเนี่ยมาใช้อุปกรณ์เสริมแบบนี้มันเชื่อมต่อสะดวกอุปกรณ์ที่แบนออกมาได้ไหมแจนตอบเลยนะคือมันอาจจะไม่ใช่แบบเปิดปุ๊บขึ้นที่หน้าจอเลยตัวนี้เราเชื่อมต่อบลูทูธแค่ครั้งเดียวหลังจากนั้นนะคะไม่ต้องกังวลอะไรเลยพอแจนเก็บใส่กล่องปุ๊บเปิดมาใช้ seamless มากๆมันต่อให้อัตโนมัติเลยแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะหรือบางทีคุยโทรศัพท์อยู่ปุ๊บแล้วอยากจะเสียบหูฟังก็เสียบปุ๊บเสียงมันก็จะสวิตช์มาให้โดยทันทีโดยที่เราไม่ต้องมานั่งกดอะไรอีกแล้วค่ะในเรื่องของเสียงค่ะก็พูดตามตรงไปลองใช้มารู้สึกว่าดีเป็นคนชอบมากเสียงแบบนี้คือเสียงใสเสียงชัดเบสไม่หนักมากเกินไปคือมันเป็นสไตล์เพลงที่แจนชอบฟังแล้วก็แบบความสะดวกสบายของหูอ่ะมันก็ดีมากๆแล้วเหมือนกันนะคะแบตเตอรี่นะคะตัวหูฟังตัวนี้สามารถใช้งานนะนานสูงสุดต่อเนื่องอ่ะหกชั่วโมงเลยถ้ารวมกับเคสนะคะก็สามารถใช้สูงสุดได้ยี่สิบแปดชั่วโมงก็เพราะว่าบางทีเนี่ยคุณใช้หูฟังแบตหมดแล้วเสียบเข้ามาในนี้ก็จะสามารถใช้งานต่อได้เพราะตัวนี้เป็น charging case เหมือนกันนะคะเขาบอกว่าชาร์จไว้สิบนาทีจะสามารถใช้งานได้สองชั่วโมงเลยล่ะค่ะคือจริงๆตัวนี้แบตอึดมากๆนะถ้าให้พูดเกี่ยวกับการใช้งานทั่วๆไปอ่ะคือแจนเอาตัวนี้ไปประเทศจีนประมาณห้าวันแจนไม่ได้ชาร์จแบตตัวนี้เลยแล้วแจนก็ใส่แบบวันนึงก็อาจจะมีแบบชั่วโมงนึงสองชั่วโมงปิดบ้างอะไรเงี้ยก็คือไม่ต้องชาร์จแบตอยู่ได้ครบหกวันที่แจนเดินทางเลยค่ะกันน้ำกันฝุ่นนะคะอยู่ที่ ไอ พี ห้าสิบสี่ ตัวนี้ไม่สามารถใส่ว่ายน้ำได้นะคะถ้าใครจะใส่ว่ายน้ำก็จะมีอีกตัวหนึ่งแต่ตัวเนี้ยถ้าคุณออกกำลังกายและมีเหงื่อออกนะคะตัวนี้สามารถทำได้หรือถ้าสมมติต้องเปียกฝนโดนละอองฝนเนี่ยตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้หายห่วงเลยละค่ะไมโครโฟนนะคะให้มาข้างละสองตัวรวมทั้งหมดเนี่ยเป็นสี่ตัวจะโทรหาใครคุยกับใครเท่าที่จะลองมาปลายสายได้ยินนะคะเสียงชัดแน่นอนค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวแจนจะลองโทรหาเพื่อนในออฟฟิศแล้วดูว่าเขาจะได้ยินหรือเปล่าแจนโทรตอนนี้เลย
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะได้ยินเสียงชัดไหมคะ
อ่าชัดครับ
ตอนนี้พี่กำลังทดสอบหูฟังอยู่และพี่ก็ใส่หูฟังแบบว่า Open Fit อะทีนี้พี่อยากรู้แค่ว่าเสียงพี่มันได้ยินปกติเหมือนเราคุยโทรศัพท์กันทั่วไปไหม
ปกติครับ ชัดเจนครับ
โอเค ถ้าพี่ ขยับตัวอย่างนี้ยังได้ยินเสียงพี่ชัดอยู่ไหม
ยังชัดครับ
เด็ก โอเคโอเคขอบคุณครับเมื่อกี้นะคะก็เป็นการไม่ได้เตรียมอะไรกันเลยนะคะลองโทรให้ดูสดๆร้อนๆเลยเขาก็บอกว่าเขาได้ยินเสียงแจนชัดเจนแล้วถึงแม้แจนจะขยับตัวไปขยับตัวมานะคะก็ได้ยินเสียงชัดอยู่แล้วก็สิ่งสำคัญคือมันไม่หลุดจากหูแจนค่ะเดี๋ยวแจนจะลองใส่ให้ฟังแล้วเปิดเพลงนิดนึงแจนขอใส่หูฟังที่แจนชอบตัวนี้แล้วกันนะ Open Fit Air เดี๋ยวลองดูว่าถ้าแจนฟังเพลงอยู่เนี่ยน้องในออฟฟิศจะได้ยินไหม เพลงที่แจนเปิด อันนี้เปิดกลางๆ แจนใส่อันเนี้ยมาตลอดทางเวลานั่งบนเครื่องบินนะถ้าสมมติว่าคนข้างๆเขาได้ยินเขาคงมองหน้าแจนแบบมองแรงบ้างแหละการควบคุมต่างๆนะมันไม่ใช่ว่าแบบเป็นหูฟังที่ไม่สามารถแตะได้หรือเปล่าตัวนี้นะคะสามารถสัมผัสตรงหูฟังได้ตรงสัญลักษณ์ SHOKZ ตรงนี้เลยนะคะทุกคนเห็นปะมันจะมีสัญลักษณ์ SHOKZ อยู่สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์นะได้สูงสุดสองเครื่องนั่นหมายความว่าถ้าสมมติแจนเชื่อมต่ออันนี้กับ iPhone ของแจนกับอีกอันนึงก็คืออาจจะเชื่อมต่อกับ iPad หรือตัว MacBook ไว้เวลาเราใช้งานเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ค่อนข้างสบายเวลาใช้งานเนี่ยมันก็สามารถใช้งานได้แบบโดยสลับกันได้เลยนะคะโดยที่ไม่ต้องไปกดตั้งค่าใหม่นะคะสามารถเข้าไปตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะคะที่แอปพลิเคชัน SHOKZ นั่นเองนะคะการอัปเดตซอฟต์แวร์หรือการควบคุมการสัมผัสเนี่ยก็สามารถไปตั้งค่าได้ด้วยเหมือนกันบางทีเขาตั้งค่ามาให้ว่ากดหนึ่งที่หยุดกดสองที่อะไรเงี้ยถ้าคุณไม่ชอบคุณอยากให้เป็นแบบที่คุณถนัดอยู่แล้วคุณก็สามารถไปตั้งค่าได้เลยค่ะ ตัวต่อมานะคะตัวนี้เลย SHOKZ OpenSwim Pro นะคะรูปร่างหน้าตาแบบนี้หูฟังสายสปอร์ตนะคะแน่นอนว่าสวยเท่สุดๆเลยล่ะและสีคือมันแบบมันเท่จริงๆนี่คือสีส้มสีแรงมากตัดกับชุดเลยนะคะใครที่กำลังหาหูฟังสายกีฬานะคะโดยเฉพาะนักกีฬาว่ายน้ำตัว Open Swim Pro ตัวนี้นะคะก็จะถือเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งของใครๆเลยที่อยากออกกำลังกายแล้วก็ใช้ตัวนี้ได้นอกจากว่ายน้ำก็สามารถใส่วิ่งได้เหมือนกันนะก็ค่อนข้างสบาย สิ่งที่เขาให้มาในกล่องนะมันก็จะมีที่เก็บหูฟังนะคะสายชาร์จแล้วเขาก็มีแถมจุกอุดหูสำหรับว่ายน้ำให้เราด้วยนะคะมีให้เลือกทั้งหมดสองสีด้วยกันก็คือสีดำแล้วก็สีส้มตัวนี้ค่ะใช้เทคโนโลยีเหมือนกันที่แจนบอกไปก็คือ direct pitch นะคะแล้วก็ใช้ bone conduction ก็คือว่านอกจากจะส่งเสียงเข้าไปในหูของเราโดยตรงแล้วนะคะยังสามารถทำได้โดยที่ไม่มีส่วนไหนเนี่ยของหูฟังเนี่ยเข้าไปในหูของเราเลยว่าง่ายๆนะคะมันก็คือเหมือนการสั่นอะเพื่อให้เราได้ยินเสียงนะคะเดี๋ยวแจนจะลองใส่ให้ทุกคนดูนี่มันต้องใส่จากข้างหูขึ้นไปอย่างนี้ แล้วก็คล้องแบบนี้ได้เลยอ่า คือจริงๆแจนรู้สึกว่ามันอาจจะเหมาะสำหรับคนที่เขาใส่แล้วมัดผมขึ้นไปหรือว่าผู้ชายใส่เงี้ย คือผู้หญิงก็ใส่ได้แหละแต่อาจจะต้องมัดผมเพราะว่าถ้าเป็นปล่อยผมอย่างแจนตอนนี้ใช่ปะผมมันไปกดหูฟังข้างหลังอะตรงเนี้ยนึกออกไหม มันก็ทำให้รู้สึกหนักไปนิดนึงเฮ้ยแต่ใส่สบายเบามาก เบาเลย แต่เสียดายไม่ได้ชอบว่ายน้ำก็เลย <laughs> นี่นะคะ สังเกตดูนะคะว่าหูฟังตัวนี้ไม่ได้เข้าไปในรูหูแจนเลยนะ ทั้งสองตัวนี้คือมันจะอยู่แค่แตะๆแค่ตรงนี้ดังนั้นเนี่ยมันใส่ค่อนข้างสบายเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหากับหูฟังบ่อยๆอ่ะตัวนี้ก็คือตอบโจทย์เลยนะคะ เอาเป็นว่าสำหรับสายออกกำลังกายนะคะที่ชอบหาอะไรฟังระหว่างทำกิจกรรม ไม่อยากให้หูฟังหลุดไป ไม่ชอบหูฟังที่เข้าหูแบบแหย่เข้าไปในหูเราอย่าง in-ear นะคะหรือ earbud ต่างๆเนี่ยตัวนี้ก็จะเหมาะกับเพื่อนๆที่กำลังมองหาหูฟังที่มันใส่สบายนะคะ ตัวนี้ก็คือ SHOKZ OpenSwim Pro ใส่ได้เลยเป็นหูฟังที่ตอบโจทย์สำหรับสายกีฬามากๆสำหรับตัวนี้นะคะถามว่าเหมาะกับใครก็ต้องบอกตามตรงว่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบว่ายน้ำจริงๆนะเพราะมันชื่อว่า Open Swim ดังนั้นเนี่ยใครที่เป็นนักกีฬาว่ายน้ำหรือชอบใส่อุปกรณ์แบบเนี้ยเวลาออกกำลังกายไปด้วยนึกออกปะแบบว่าไม่อยากใส่หูฟังแล้วกลัวหลุด ไม่อยากใส่หูฟังแล้วมันจะเปียกตัวเนี้ยจะตอบโจทย์เพราะทำมาสำหรับนักกีฬาโดยเฉพาะนะคะ SHOKZ OpenSwim Pro ตัวนี้นะคะ สามารถกันน้ำกันฝุ่นเนี่ยอยู่ใน ไอ พี หกสิบแปด ก็คือกันน้ำได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ลงไปนะคะ น้ำลึกเนี่ยสองเมตรนะว่ายน้ำไปฟังเพลงไปชิลสุดๆเลยค่ะ ดีนะ บางทีทำให้เราเพลินเราจะได้ออกกำลังกายได้นานขึ้นไง ตัวนี้นะคะสามารถใช้งานได้ทั้งหมด สอง รูปแบบ คือโหมดบลูทูธนะคะ ใช้เป็นหูฟังแบบปกติก็คือเชื่อมต่อกับมือถือปกตินะ ก็รองรับบลูทูธ ห้าจุดสี่ สามารถเชื่อมต่อได้มากสุด สอง อุปกรณ์เหมือนกันค่ะ ส่วนอีกโหมดหนึ่งนะคะก็คือโหมด เอ็ม พี ทรี ก็คือเราสามารถดาวน์โหลดเพลงนะคะเข้ามาที่หูฟังของเราได้เลย เพราะเขาให้ memory ในตัวนี้นะคะมาถึง สามสิบสอง กิกนะ ดังนั้นใครที่ไม่อยากเชื่อมต่อบลูทูธก็สามารถโหลดไฟล์เพลงมาเก็บไว้ที่หูฟังตัวนี้ได้เหมือนกันนะคะ ก็แล้วแต่ความสะดวกสบายของทุกคนเลย ถามแจนว่าทำไม เพราะว่าเวลาเราไปว่ายน้ำใช่ไหมคะ เราก็จะเอามือถือเราเนี่ยเก็บในล็อกเกอร์ ซึ่งระยะทางระหว่างล็อกเกอร์กับสระว่ายน้ำเนี่ยมันก็อาจจะห่างไกลกันใช่ไหมทำให้แบบการเชื่อมต่ออาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เขาเลยให้ความจุมาในตัวนี้ที่เราจะสามารถใส่เพลงที่เราชอบลงไป แล้วก็ฟังเพลงตอนว่ายน้ำไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องมาห่วงกังวลเรื่องของคลื่นบลูทูธต่างๆค่ะ อ่ะมาดูตัวนี้บ้างนะ ข้างๆเนี่ยเขาจะมีปุ่มควบคุมมาให้ครบเลย ทั้งปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้นะคะ แล้วก็ปุ่มในการเปลี่ยนโหมดนะ สลับโหมดบลูทูธหรือ เอ็ม พี ทรี เขาก็จะมีไฟบอกสถานะของหูฟังด้วยนะคะ Open Swim Pro เนี่ยได้เทคโนโลยี Premium Pitch นะคะ สองจุดศูนย์ ทำให้เสียงที่ได้เนี่ยมีความคมชัดถึงแม้ว่าไม่มีส่วนไหนเข้าไปในรูหูของเราเลย คุณยังสามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ สามารถใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชัน SHOKZ ได้เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะปรับอะไรต่างๆ ก็เข้าไปปรับในแอปพลิเคชัน ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง เก้า ชั่วโมงในโหมดบลูทูธนะคะ แล้วก็ หก ชั่วโมงในโหมด เอ็ม พี ทรี ค่ะ รองรับการชาร์จไวนะ ชาร์จเพียง สิบ นาที สามารถใช้งานได้ถึง สาม ชั่วโมงนะคะ ดังนั้นถ้าสมมติคุณลืมชาร์จแบตแล้วอยากจะรีบไปว่ายน้ำคุณเสียบไปเลย สิบ นาที หลังจากนั้นคุณไปว่ายน้ำได้ สาม ชั่วโมงเลย หูฟังตัวนี้นะคะ SHOKZ OpenFit Air ราคาอยู่ที่ สี่พันห้า ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ SHOKZ OpenSwim Pro นะคะ ราคาอยู่ที่ หกพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และนี่ก็คือหูฟังทั้งหมด สอง ตัวที่ออกใหม่จากทาง SHOKZ นะคะ ก็บอกตามตรงว่าแจนอะอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้เท่าไหร่ เพราะว่าแจนไม่ได้เป็นสายว่ายน้ำหรือว่าออกกำลังกายขนาดนั้น แต่ตัวเนี้ย ใช้บ่อยจริง ใช้จนป้ายยาไปหลายคนแล้ว แล้วเขาทุกคนก็แบบรู้สึกว่าแบบเออมันใช้งานง่ายสะดวก ใครซื้อไปแล้วนะคะ มีประสบการณ์อะไรไงนะคะ ก็สามารถมาแชร์กันได้ หรือถ้าใครมีหูฟังบลูทูธตัวไหนนะคะ ที่ยกให้เป็น the best นะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะสำหรับส่วนตัวแจนให้ตัวนี้ก่อน ช่วงนี้แจนใช้แต่ตัวนี้เลยนะคะ ใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้แจนแล้วก็ทีมงาน ceemeagain ทุกคนด้วยนะคะ